สวัสดีครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึงวิธีตรวจสอบนะครับสถานะการโอนเงินนะครับของการจ่ายเงินเยียวยาเฉพาะผู้พิการนะครับที่ทางรัฐเนี่ยจ่ายให้เนี่ยเป็นจำนวน หนึ่งพัน บาทนะครับ ทีนี้นะครับขั้นตอนและวิธีการเช็คเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันนะครับ สำหรับวิธีการเช็คนะครับก็ง่ายๆเลยเพียงแค่คุณเข้าไปที่ลิงก์ตัวนี้นะครับตามนี้เลยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ด้านล่างนะครับก็สามารถที่จะ คลิกเข้าไปดูกันได้นะครับเมื่อเข้าไปนะครับระบบเนี่ยจะให้คุณคุณ เมื่อเข้าไปนะครับเมื่อเข้าไปนะครับคุณจะเจอกับหน้าต่างที่ให้ใส่นะครับผมก็จะเป็นหน้าตาอย่างรูปตามนี้นะครับผมก็คือให้ใส่หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับแล้วก็ใส่วันเดือนปีเกิดนะครับเป็นพศนะครับกรณีนี้ก็คือใส่เป็นตัวเลขนะครับอย่างเช่นคุณเกิดวันที่สองนะครับก็ให้ให้ใส่วันก่อนนะครับเป็นศูนย์สองนะครับเดือนนะครับสมมติคุณเกิดเดือนหนึ่งนะครับก็เป็นศูนย์หนึ่งนะครับแล้วตามด้วยปีพศที่ท่านเกิดนะครับอย่างเช่น ศูนย์สอง ศูนย์หนึ่งแล้วก็ ปีพศนะครับนั่นเองนะแต่ถ้าเกิดว่าเขาบอกว่าหากไม่มีวันที่และเดือนเกิดนะครับให้ใส่เลขศูนย์แทนนะครับอย่างเช่นถ้าคุณไม่รู้ วันเดือนเอ่อวันวันแล้วก็เดือนเกิดนะครับแต่รู้แค่ปีพศนะครับก็ให้ใส่ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์แล้วก็ตามด้วยปีพศนั่นเองนะครับตรงนี้หลังจากนั้นนะครับให้กดปุ่มตรวจสอบนะครับถ้าชื่อของท่านนะครับได้รับการโอนนะครับหรือว่ามีตรวจสอบข้อมูลแล้วเนี่ยมีอยู่ในฐานข้อมูลนะครับระบบเนี่ยจะขึ้นชื่อมานะครับบอกว่าท่านเนี่ยชื่ออะไรนะครับ การรับเงินเนี่ยเข้าบัญชีไหนนะครับก็คือจะบอกเอ่อชื่อธนาคารมาพร้อมกับเลขที่บัญชีนะครับก็คือการรับเงินเนี่ยก็บอกว่าเข้าธนาคารนะครับโดยจะเข้าธนาคารตัวไหนเลขที่บัญชีนี้เป็นการยืนยันข้อมูลซ้ำอีกรอบนะครับอันนี้สองรอบแค่นั้นเนี่ยแล้วก็บอกว่าหน่วยงานที่จ่ายเงินให้ท่านเนี่ยเป็นหน่วยงานไหนนะครับก็จะขึ้นชื่อหน่วยงานตรงนี้มานะครับแล้วสุดท้ายนะครับก็คือจะขึ้นสถานะการจ่ายนะครับว่าสถานะการจ่ายเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับตรงนี้อย่างในตัวอย่างนี้ก็คือบอกว่าสถานะการจ่ายนี่คือสำเร็จนะครับตรงนี้เป็นต้นอ่า แต่ว่าทีนี้เนี่ย ในกรณีที่คุณเนี่ยใส่ข้อมูลไม่ถูกต้องนะครับหรือระบบเนี่ยไม่พบข้อมูลนะครับก็สามารถที่จะโทรไปสอบถามได้ที่กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ สอง สาม ห้า สี่ สาม สาม แปด แปด ต่อ สามศูนย์สี่ หรือ สามศูนย์เจ็ด นะครับในวันและเวลาราชการนะครับอันนี้เนี่ยบางคนเนี่ยอาจจะใส่วันเดือนปีเกิดผิดนะครับหรือว่าข้อมูลในระบบอะไรบางอย่างไม่ตรงกันนะครับยังไงเนี่ยก็ลองโทรไปสอบถามดูนะครับว่าเออข้อมูลของท่านเนี่ยเป็นยังไงนะครับตรงนี้เนี่ยเป็นการตรวจสอบเบื้องต้นนะครับเท่านั้นเองโอเคยังไงก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ